เดือดณวัฒน์ฝากถึงอุ๊ หฤทัยหลังปราศัยไล่สามนิ้วไปอยู่เกาะจากกรณีนักร้องชื่อดังอุ๊ หฤทัยออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองขึ้นเวทีเปิดปราศัยใหญ่พรรคไทยภักดีสเปเชียลนับหนึ่งจตุจักรถึงหลักสี่เติมคนดีเข้าสภาเชิญชวนชาวหลักสี่ไปเลือกตั้งซึ่งมีบางช่วงบางตอนได้พูดถึงพวกสามนิ้วไปอยู่เกาะสักแห่งโดยไม่ต้องมีทหารไม่ต้องมีกฎหมายคุ้มครองเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดเจ้าพ่อนางงามขาอ่อนอย่างณวัฒน์อิสระไกรศีลก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นว่าคุณอุ๊ครับถ้าไล่พวกเขาไปอยู่เกาะกันหมดแล้วจะเหลือคนกี่คนในประเทศนี้น่าจะเหลือน้อยมากครับคงเหงากันแย่แล้วจะหากินกันยังไงภาษีคงน้อยมากไม่พอใช้ค้าขายก็ไม่เป็นผมอดไม่ได้ที่จะเป็นห่วงคุณอุ๊และพวกพ้องคนดีรอบตัวคุณอุ๊ครับหลังแชร์โพสต์ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาร่วมคอมเมนต์อย่างมากมายเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ